9,000ครับพ่อ
เนี่ยโอ้นี่ตัวละ 9,000 ตัวผู้
ตัวผู้อันนี้ก็ 9,000นี่ครับตัวเมียครับ
อันนี้ก็9,000ตัวเมีย
ตัวนี้5,800 ครับ
ตัวนี้ 5,800พะนะโอ้ตัวเมียคือกันนี่ตัวนี้5,800ตัวเมียโอ้นี่บ่มีถึงหมื่นก็ได้เด้อนี่งัวเงินบ่ถึงหมื่นก็ได้นี่8,000เครื่องแดงพี่น้อง8,000นี่8,000นี่อันนี้เท่าไหร่กันนี่
ตัวเมียกันครับ นะครับ
นี่เท่าไหร่
ตัวนี้9,000ครับ
ตัวนี้9,000นี่มึงเอาพี่น้อง9,000นี่สาวหน่อยงามๆเนาะ เลือดเราลูกผู้ใดเลยฮู้บ่นี่
อันนี้บ่ครับ
ครับ
โจเบนครับ
เจ้าเบนเนาะ
แม่ครับโจเบนหัว
นี่ 9,000 นี่ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ตัวนี้นี่เป็นลูกของ ทองแดงครับ
ทองแดงเนาะ
แม่ครับ
เอาเบอร์โทรมาแน่นี่
092 408
092 408 2567โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาเพื่อสนใจโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเว้ยควายงัวราคาบ่ถึงหมื่น ตัวนี้ก็ราคาเราก็บ่นี่บ่ถึงหมื่นจักโตแล้วพี่น้อง บ่ถึงหมื่นเอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไป อยากเลี้ยงแม่บอกแม่พันธุ์ก็ โอ้เงินหน่อยๆก็ได้เลี้ยงคือกันเด้องัวนี่เนาะนะ
เอาเฮ็ดคลิปให้